ประธานโทษนะมึงล้อกูเล่นปะเนี่ย
โอ้ยตายแล้วกูนึกว่าจะมีแต่เกิบกำนันที่หาย ล่าสุดป้ายเกียรติยศช่องกูหายไปแล้วจีจีอีซีนุ
มันหายไปได้จากไหน แล้วผมไปตามดูในกลุ่มนะครับ ก็จะมีบางคนบอกว่าป้ายประกาศอะป้ายเกียรติยศเนี่ยมันมีหมดอายุนะ แต่มันไม่ใช่ป้ายนี้นะ ป้ายเนี้ยมันคือป้ายที่เราต้องเก็บสะสม skin กิจกรรมนั้นให้ครบทุก skin ถึงจะได้มาเป็นหมื่นๆเลยนะ มันจะบอกว่าให้เช่าเหรอ มึงล้อกูเล่นปะเนี่ย
คุณผู้เบิ่งสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้ ไอ้ป้ายเกียรติยศที่ผมชอบมากและผมใช้มันมาโดยตลอด
เพราะป้ายนี้มันโคตรใหญ่
มันไม่น่าจะหายได้ แล้วมันไม่น่าจะใช่ป้ายเช่าด้วย เพราะไอเดียผมยังอยู่เลยอ่ะของเพนอ่ะ ไอจูจุสึกูเซนเนี่ย
ใครเซ็น
มันก็บอกอยู่ว่ากูนี่แหละเซ็น
เอาล่ะ ตอนนี้ผมเริ่มคริสแล้วว่ามันมีแค่ป้ายเกียรติยศที่หายหรือเปล่า หรือมันมีอะไรอีกที่หายไปแต่เราไม่รู้ เกม ผมขออนุญาตรีเกมแป๊บ
รีเกมแล้วเป็นไงน้องกลับมาไหม
ไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือแจ้งไปแล้วว่าป้ายประกาศมันหายนะรอการตอบกลับไม่รู้จะนานเท่าไหร่ เอาเป็นว่าใครที่ดูคลิปนี้แล้วป้ายประกาศหายอยู่ก็ไปเช็คดีๆนะครับผม น้องไม่กลับมาแล้วมึง น้องไม่กลับมาแล้วอะ
และกลับมาทำไมให้อายบ้านนาและนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา
โย่ เฮ้ย เฮ้ย เย้เย้เย้ย่า
วันจะ ไปไม่ลา
Mountains and rivers,
โว้
sun and
นี่นา
ม้วนม้วนแต่
moon,
ไปกับหนุ่มเมือง
ancient gods.
เฮ้ยเฮ้ย
หลวงทิ้งคนข้างหลังน้ำน้ำตารุง
เฮ้ย
กูตลกกับพวกมึงไหม
จำคำนี้ไว้นะชาคิดวันไหนที่เศร้าให้เรายิ้มไว้
โอ้งั้นทั้งชีวิตกูคงต้องยิ้มตลอดสินะ
Vengeance will
ดักสัตว์
แต่เอ๊ะมันเป็นไปได้ไหม แบบว่าเล่นเกมสักหนึ่งตาก่อนน้องถึงจะกลับมาอะไรประมาณเนี้ย
ถ้าให้ตอบแบบรักษาความรู้สึกก็เป็นไปได้
และถ้าตอบแบบไม่รักษาความรู้สึกล่ะ
รอให้ตายเขาก็ไม่กลับมาหรอกบักสวย
มีเพื่อนโคตรดีตอกย้ำกูอีกต่างหาก แม้กระทั่งเพื่อนในจินตนาการมันยังตอกย้ำกูได้
ตอกอย่างอื่นได้ด้วยนะ
ตอกมัดกล้าไง เห็นอ้ายเป็นตอกมัดกล้าดำหน้าแล้วเหยียบใส่ตม เฮ้ย อย่างเงียบสิสมเกียรติ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข้อดพิมหากาพย์เล่นเกมสักหนึ่งเกมก่อนเผื่อป้ายเกียรติยศเขาจะกลับมา
โอ้ยทำใจซะเพี้ยนคนมันหมดใจแล้วยังไงมันก็ไม่กลับมาหรอกอะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วก็ปล่อยมันผิดพลาดไปเป็นเรื่องของอดีตทำใจแล้วมูฟออนต่อเพี้ยน
มึงมั่นใจนะว่านี่เป็นเรื่องของป้ายเกียรติยศไม่ใช่เมีย มึงเก็บกดอะไรไปเดี๋ยวสมเกียรติ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็ม ฉีกบ่มีบ่แง้มหัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็เว้าบ่ได้ จนมาพอจังๆเจ็บบันทึกตีนทั้งอุกอังปันพีบา
ขายของ
แล้วสำหรับใครต้องการจะเติมเกมนะครับนี่เลยเพจพ่อมด Clever Pay ครับบายบาย
ขายโคตรดี
ไอ้ไฮโดเห็นป้ายประกาศผมบ่ไอ้มีบ่ไอ้มีป้ายประกาศบ่
จะว่าไปไฮโน่ก็เห็นอยู่นะ
ป้ายเกียรติยศ
ป้ายกับพี่ไปกันไม่ได้ ป้ายหน้าตาดีเกินไป
มาให้เจอมุกเมื่อกี้กูไปตายกลางดงบาทาเองดีกว่าน้ำตาจะไหลเล่นมาได้ยังไงป้ายไม่รักพี่แล้วเนี่ย
ไอ้โน่บางครั้งมึงเวลาเล่นอ่ะก็ดูจังหวะจากโคดบ้างสิ
อ๋อ ไอ้ที่มันเป็นกองไว้ตีใช่ไหม
ตะเกียบ
ตะโพน
มุกนี้ผ่านกูให้อภัย
มาก็อย่างที่คนเขาพูดกันเลยว่าเวลาเศร้าอย่าสารแหน่ไปเล่าให้เพื่อนฟังตอนนี้ตูเข้าใจแล้วมุกมึงอะไรมึงมาเต็มเลยสนใจเรื่องป้ายประกาศก่อนไหมเผื่อเราเล่นจบสักเกมสองเกมเงี้ย มันอาจจะกลับคืนมาก็ได้นะมึง
มึงอะพูดผิดหลายรอบแล้วมันคือป้ายเกียรติยศ
RoV พลาดแล้วที่มีแค่ป้ายเกียรติยศแทนที่จะมีป้ายสมเกียรติกับสมศักดิ์ไม่งั้นดังไปแล้ว RoV อะ Ready to E-Sport อะนู่นฝรั่งเศสยังเข้ารวมนะบอกไว้ก่อน
บังชู
คำว่าชูน้ำลายเต็มหน้า
และถ้าหากคุณสงสัยว่าทำไมผมถึงเลือกเล่นเพนเพราะจริงๆผมอยากจะเล่น carry เล่นตัวไอ้คาเฟนี่ skin นั้นแหละแต่ผมกดเลนไม่ทันสุดท้ายต้องมาลงเอยที่เลนฟาร์ม มีอะไรเศร้ากว่านี้อีกปะเนี่ย
เขาไม่รักเศร้าพอเปล่า
ก็ไม่นะ
รัฐบาลประกาศขึ้นราคาของเล่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และก็รถยนต์ทุกประเภท
โอ้ตาย
โอ้โหแบบนี้มันต้อง
กูก็อยู่
ตาย
ปฏิวัติแล้วมันอยู่ไม่
ไม่ได้
ตาย
ได้พูดไปเล่นน่ะทำไปเล่นไปรัฐบาล What happened bro มัน
ตายตายเด็ดตาย ตายไทยทั้ง
อยู่ไม่
ไม่ได้นะ
ประเทศ
ได้
ป้าเต็ง
ชายไทยร้องไห้ครึ่งประเทศไม่ครึ่งหรอกกูว่าถึงเกือบทั้งหมดเลยแหละ
และสุดท้ายก็สามารถชนะมาได้แบบสวยงามมาดูกันสิว่าไอ้ป้ายเกียรติยศของเราจะกลับคืนมาหรือยังมันอาจจะแค่บั๊กเฉยๆก็ได้โปรแกรมทำงานผิดพลาดอะไรประมาณนี้แค่บั๊กแหละบั๊กใช่ไหมเล่นเกมนึงแล้วหายใช่ไหม กลับมาได้บ่หัวใจไอ้คิดฮอดเจ้า ไอ้ป้ายนี้มันไม่สวยอ่ะมันไม่ใหญ่อ่ะ ไอ้หัวไอ้เศร้า ที่เฮ็ดให้เจ้า หาย ไป หรือจริงๆแล้วมันต้องเล่น2เกมวะ
ไปหมดแล้วสมอง
อาการหนักน่าดู
ผู้หญิงสวยๆ
น่าดู
หนังสนุกสนุก
น่าดู
กีฬามัน
น่าดู
โอเคแค่นี้แหละหมดแล้ว
อ้าวสารยามกูนึกว่าจะปูมุก
คาเฟนี่จะไม่ทน ฉันจะไม่ทนฉันซื้อ skin นี้มาไม่รู้ตั้งเท่าไหร่หมดตังไปเท่าไหร่
เพื่อ skin นี้ skin งู This is ปีงูปีของตูเลย กว่าจะได้ครบทุก skin บอกเลย ไตเกือบหาย
แล้วป้ายเกียรติยศแสนเลอค่าล่าสุดกูหายไปแล้ว
หรือจริงๆมันเป็นป้ายแบบเช่าวะแบบพอถึงเวลาหมดอายุแล้วน้องก็ไปเลยอะไรประมาณนี้
กูถามจริงมันเป็นป้ายเกียรติยศระดับ legendary หายากที่สุดในเซิร์ฟแล้วจะมาบอกว่ามันเป็นป้ายเช่า skin แต่ละตัวราคาเท่าไหร่เพื่อเอาป้ายเช่าเนี่ยนะกูถามจริงคุ
เอาหน่าป้ายเกียรติยศเป็นของนอกตายถึงไม่กายก็หาใหม่ได้ เอ๊ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข้ออภิมหากาพย์กลับมาเถอะนะป้ายเกียรติยศฉันชอบมันมันสีทองมันใหญ่อารามมันถูกตาต้องใจฉันเป็นอย่างมาก
แต่ก่อนจะถูกตาต้องใจตอนนี้มึงโดนเอลสูเกียนแล้วน่ะมันเอาเอลสูมาออฟนั่นน่ะ
ตัวไหนก็ออฟได้ถ้าใจถึง
แล้วติมัดล่ะ
ก็ออฟติมัส
แล้วถ้าแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจอ่ะ
นั่นออฟปองศักดิ์
แล้วถ้าเบบี้อ่ะ
อันออฟอินอีเออร์
โคตรฝืนนะแต่ก็น่าจะได้อยู่แหละน่าจะได้ยิ้มยิ้มอ่ะ
เนี่ยตามที่ผมบอกว่าผมไม่ได้ชอบป้ายจูจูสึไคเซ็นเลยเห็นไหมเพราะมันเล็ก มันเล็กมันเป็นหัวหมาป่ามันเล็กถ้าเป็นอันเดิมแล้วผมบอกเลยอยู่ใหญ่บนโลกใหญ่ที่สุดในเกมแล้วผมว่า พูดแล้วเศร้าอะ
ก็เล่าให้เพื่อนฟัง
ไอ้เพื่อนนี่แหละตัวดีเรื่องเศร้าๆหรือเรื่องอะไรอย่าไปหาเล่านะครับผมบอกเลยได้หลุดครั้งหนึ่งแล้วหลุดยาว
บ้าพูดเป็นเล่นมันจะมีเพื่อนที่ไหนบนโลกมันทำแบบนั้นว่าซ้ำเติมเพื่อนที่กำลังเศร้าเนี่ยนะ ไม่มีหรอก
ฉันมาเพื่อรีบจบเกมนี้เพื่อที่จะกลับไปรับป้ายเกียรติยศของฉันเผื่อมันเล่นสองตาแล้วป้ายเกียรติยศมันกลับมาไงฉันยังมีความหวัง
หวังกันไปแหละก็ได้แค่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมาย อะไรนึกว่าจะเล่นมุกเลยแค่อยากร้องเพลงเฉย
ฉันมาเพื่อจบเกมฉันจะไม่เล่นฉันจะไม่หัวฉันไม่ยิงอย่างเดียวยิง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 ยันป้อมกูก็ตามไปยิง หลอดเฉย
วิดบึ้มชุบว้ายตายแล้วชุบผ่านไปนิดเดียว sorry ก็ไม่น่าใจ
ตอนแรกผมก็ว่าจะไม่คิดแล้วนะ อยู่ๆมันหายไปเนี่ยเรื่องมันจะหมดอายุจริงๆวะ
พูดไปเล่นอ่ะมันไม่น่าจะหมดอายุได้ไอ้นี่ก็ยุ่งจังเลยให้คนเขาใช้ความคิดอยู่เฮ้ยแหลมไม่แหลมตาย
สวย มันเป็นไปได้ไหมที่ป้ายประกาศมันจะหมดอายุไอ้ไม่สิป้ายเกียรติยศมันจะหมดอายุมันไม่น่าจะหมดได้ดิมันเป็นป้ายที่เราต้องเติมซื้อมาไม่ใช่ป้ายเช่าป้ายอะไรแบบนั้นดิ ถ้ามันจะหมดอายุได้มันต้องขึ้นแบบเอ้ยเช่านะกี่วันกี่วันอะไรประมาณนี้ไม่ใช่เหรอแต่ผมใช้มาเป็นเดือนไม่เห็นมันมีเลยนะ เป้าอ่ะ
ก็เล่าให้เพื่อนฟัง
หรือมันจะมีอย่างอื่นที่หายไปด้วยนอกจากป้ายเกียรติยศบางครั้งมันจะอาจเป็น item ท่า warp เอฟเฟกต์สังหาร skin บาง skin ที่เราไม่ได้เล่นนานเอาล่ะพอมีอย่างใดอย่างหนึ่งหายไปแล้วมันก็เริ่มคิดแล้วมันน่าจะมีอย่างอื่นที่หายไปด้วยเปล่าวะ
แต่มีอย่างเดียวที่ไม่เคยหายไปเลยว่ะเพื่อน
อะไรวะ
ผู้หญิงคนนั้นน่ะอยู่ในหัวกูมาเป็น10 กว่าปีแล้วไม่หายไปเลยเพื่อนเอ้ย
อ้าวเศร้าเฉย
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกเพื่อนมันก็เศร้าแค่ตอนแรกๆแหละ
ดีแล้ว
หลังๆมาว่างๆนั่งคิดถึงเหมือนอกจะระเบิดเลยเพื่อนเอ้ยผ่านมา10 ปีแล้วนะเนี่ย
สมเกียรติว่ามึงไปพบจิตแพทย์ไปเพื่อน
บอกเลยตอนเล่นอยู่ผมก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องเกมหลังจากเล่นเสร็จแล้วมานั่งพากย์ทีหลังผมก็ยังไม่ได้โฟกัสเรื่องเกมอยู่ดิมันวนเวียนอยู่ในหัวมันไปใส่ว่ามันจะได้กลับคืนมาไหมนะถ้าแจ้ง GM ไปแล้วแบบ จะมีการติดต่อกลับคืนมาไหมแล้วถ้าเขาบอกว่ามันเป็นไอ้นี่เช่าเฉยๆมันหมดเวลาแล้ว ตู้จะทำใจยอมรับได้เปล่าวะ มันจะเป็นไปได้เหรอวะใช่ไหมแหลมอ้าวแหลมกูแห้งไปแล้ว
โอเครีบจบเกมนี้รีบตีบ้านให้มันเสร็จให้มันแล้วไป แล้วกดไปดูว่าป้ายเกียรติยศมันกลับมาหรือยัง ถ้ายังไม่กลับมาใน24 ชั่วโมงนะควรไปแจ้งตำรวจ
เดี๋ยวกูว่าไม่ใช่แล้ว
และสุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบสวยงาม
สวยงาม
สามหวย
แล้วมึงจะผวนทำไมเนี่ยถ้าเกมเนี้ยหลังจากที่ผมรีเกมไปแล้วกดเข้าเกมที่2แล้วถ้าเกมนี้มันจบไปแล้วกดออกไปแล้วเช็คสรุปป้ายเกียรติยศมันไม่กลับมาผมว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติละ นี่ที่จะ unnormal มันไม่ใช่เรื่องปกติมากๆผมจะงอนเกมนี้มากๆผมบอกเลยผมจะงอน ROV มากๆ
ทำใจดีๆไว้นะคะ เดี๋ยวน้องก็กลับมา มั้ง
<laughs> ชอบสุดๆไปเลย เจ๋งครับเก่งครับ <laughs> เก็บหัว